สวัสดีครับ ก็มาพบกันกับตอนที่สามนะครับ เขียนโปรแกรมอย่างง่าย ง่ายจริงๆนะ อ่า ผมจะมาสอนการเขียนโปรแกรมบน Arduino นะฮะสำหรับผู้ที่เป็นพื้นของพื้นของพื้นฐานจริงๆเลย นะครับผมก็อ่ะ เบื้องต้นเลยเนาะเรามาสำหรับ Starter แล้วก็ไปที่ Arduino ครับ เรามาเรียนรู้จักโปรแกรมกันก่อนเนาะโอเค นะครับ อ่ะ อันนี้ผมอาจจะเคยยกตัวอย่างไปแล้วนะครับในคลิปแรกแต่เดี๋ยวจะมาลงรายละเอียดกัน นะครับหลังจากที่เรา ดึงตัวนี้มานะครับก็คือบอร์ด Arduino นะครับ แอล อี ดี สังเกตครับว่าจะต่อที่พินสิบสาม นะครับ เราไปที่โค้ดครับ ในที่นี้เขาเขียนไว้ว่าเป็น มันพื้นที่มันน้อยนิดนึงเนาะ นะครับเป็น set built in แอล อี ดี นะครับ built in คืออะไรฮะ built in ก็คือหลอดไฟที่ติดอยู่ในนี้ครับซึ่งมันจะติดดับนะฮะผมให้ดู ตามจังหวะนะครับ สังเกตไหมครับคือ L ตัวนี้ครับ กับตัวนี้ นะครับอันนี้เป็น built in built in จะต่อเข้ากับช่องสิบสามเพราะฉะนั้นเมื่อเราเมื่อไหร่ที่เราสั่งให้ไฟในช่องสิบสามติดครับ ก็จะสามารถติดได้เนาะ โอเค ทีนี้ถ้ากรณีที่มันไปต่ออยู่พินอื่นล่ะทำยังไงนะครับ ผมสมมุติได้ฟัง อ่ะ สมมุติผมไม่เอาละพินสิบสามผมเปลี่ยนพินพินสิบสอง นะครับเห็นไหมขาบวกครับ ในที่นี้ครับเราจะจิ้มกับขาบวกนะ อ่า บวกนะครับส่วนอีกข้างหนึ่งเข้าลบหรือว่ากาวนะครับ ตรงนี้ครับเราก็ เปลี่ยนจากคำว่าเอ่อ set built in นะครับ เป็นคำว่า set pin เป็นสิบสอง เห็นไหมเพิ่ม ไม่เอาทิ้งไปนะครับอันนี้ก็เหมือนกัน ให้ไฟติดแล้วก็ต้องไฟดับด้วยครับคำถามคือทำไมเราต้องเขียน วงจรควบคุมไฟติดไฟดับก่อนก็เนื่องจากว่าการสั่งอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ครับจริงๆก็สั่งแค่ศูนย์กับหนึ่งครับไฟติดกับไฟดับนะครับง่ายๆแค่นั้นเอง ตั้งเวลานะครับแล้วก็ให้มันรอด้วยถ้ามันไม่รอมันก็จะลักษณะเป็นการวนลูปแบบจะวนไปเรื่อยนะครับ โปรแกรมที่เราเอามานี้คือจะวนไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยเพราะฉะนั้นก็คือ ถ้าเราไม่ทำปุ๊บมันก็จะรวดเร็วมากนะครับ ศูนย์จุดสอง แล้วกัน ถ้าเราดูนะครับด้วยความเร็วเนาะ ตึ๊บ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 อ่าโอเคไหมเพราะฉะนั้นเราสามารถเลือกพินได้ นะครับ ตรงนี้ โอเค ก่อนที่จะไปกันต่อนะครับ เดี๋ยวเรา ไปดูอันนี้นิดหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับตัวบอร์ด Arduino Uno นะครับ ตัวบอร์ดนี้ประกอบด้วยอะไรบ้าง นะครับ ในบอร์ดนี้นะครับจะประกอบไปด้วย หนึ่งครับ ตัวนี้เป็นช่องสำหรับลงโปรแกรมเวลาถ้าเราใช้กับตัวบอร์ดจริงๆนะครับกับคอมพิวเตอร์ก็จะเสียบเข้าช่องรูนี้ นะครับ ซึ่งรูนี้ก็จะป้อนทั้งกระแสไฟฟ้า แล้วก็สามารถเขียนโปรแกรมลงไปได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเสียบสาย ยู เอส บี อยู่เนี่ยครับ ก็ไม่สามารถจำเป็นที่จะ ต้อง เสียบไฟเพิ่มจากข้างนอกนะครับ สองครับ ช่องนี้ครับ ช่องนี้นะครับใช้สำหรับเป็นแจ็คหัวกลมครับ ต่อ เพื่อต่อไฟเข้าไปนะครับ หัวเขียวๆ หัวกลมๆนะครับ จาก power supply ก็ได้ ต่อเข้าไปในช่องนี้ได้เลย นะครับ จากไฟบ้านก็แปลงมารับตั้งแต่ประมาณ ห้า โวลต์ถึง สิบสอง โวลต์นะครับ ส่วนมาดูตรงนี้บ้างนะครับ โซนนี้เป็นโซนโซนที่ชื่อว่า power อ่าโซนชื่อ power power มีที่อะไรบ้างนะครับ ก็คือควบคุมการทำงานนะครับ เป็นพลังงานไฟฟ้า V in ครับ ไปถึงไฟเข้า ในกรณีที่เราไม่เอาไฟเข้าตรงนี้ครับ เราสามารถเอาไฟเข้าเส้น V in ตรงนี้ได้ นะครับ แล้วก็กาวครับ V in เวลาเอาไฟเข้าไฟอะไรเข้า ไฟบวกนั่นเองนะผมยกตัวอย่าง ผมลองเอาถ่านไฟฉายแล้วกัน นะครับ แต่มันไม่เห็นเพราะว่าตัวนี้เดี๋ยวมันจะเสียบเข้าอัตโนมัตินะครับ แต่การมาทีนี้ ไฟบวกเนาะสีแดง เข้า V in แล้วก็ไฟลบนะครับ negative อ่าเข้ากาว นะครับ เสียบแบบนี้ได้เลย แต่อันนี้มันก็จะเสียบถือว่า on นะครับจริงๆไฟเข้าสองทางเนาะทางนี้ด้วยทางนี้ด้วยนะครับ ตอนเราไม่เสียบอันนี้ก็ทำทำงานอยู่ดี นะครับ ก็จะมีกาวมี ห้า โวลต์ มี สามจุดสาม นะครับ มี reset reset คืออะไรนะครับ เหมือนปุ่มตรงนี้ครับ โปรแกรมมันจะวน loop ไปเรื่อยแต่นี้อาจจะค้างเกิดการติด bug อะไรบางอย่างครับ กดปุ่ม reset ตรงนี้นะครับ หรือจ่ายไฟบวกเข้าไปตรงนี้ครับ ก็ทำให้โปรแกรมเริ่ม run ตั้งแต่เริ่มต้นจากศูนย์ใหม่ แล้วก็ run โปรแกรมใหม่ นะครับ ทีนี้อ่ะลองมาดูถ้าเป็นหลอด แอล อี ดี เราเสียบเข้านี้ก็ได้นะครับ บวกเข้า สามจุดสาม นะครับ เดี๋ยวความรวดเร็วผมไม่ขอต่อตัวต้านทานเนาะ นะครับ ลบนะฮะ ต่อเข้ากาว นะครับ แค่ต่อเฉยๆครับ ไฟก็ติดได้แล้วครับ ถูกไหมนะครับ แค่ต่อเฉยๆไฟก็ติดได้แล้วนะครับ แต่อันนี้เราไม่ต่อตัวต้านทาน เพราะเอาไว้จ่ายไฟให้อุปกรณ์ครับเวลาเราติดเซ็นเซอร์ติดอะไร เราจะเป็นต้องจัมไฟจากตรงนี้ออกไปนะครับ เพื่อที่จะให้อุปกรณ์มีไฟเลี้ยงทำงานได้ นะครับ ประมาณนี้ ต่อไปตัวนี้ฮะ analog in นะครับ สัญญาณเนี่ยทางไฟฟ้าจะแบ่งเป็น สอง ประเภทใหญ่ๆ คือสัญญาณ analog กับสัญญาณดิจิตอลนะครับ analog คืออะไร สามารถบอกค่านะครับ ตามบิตของมันตั้งแต่ ศูนย์ ถึง หนึ่งพันยี่สิบสาม หมายความว่าอะไร ถ้าเราจ่ายไฟไป ศูนย์ มันอ่าน ศูนย์ จ่ายไฟไป ห้า โวลต์ มันอ่าน หนึ่งพันยี่สิบสาม นะครับ ก็เอาใช้กับเนี่ย potential ตัวเนี้ยนะครับ ให้อ่านค่าได้อ่ะลองทำให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ต่อไฟ ห้า โวลต์เข้าริมนะฮะ กาวเข้าริมอีกริมหนึ่ง ต่อที่เท่ากับ เอ ศูนย์ นะครับ ที่ไปที่โค้ดครับ อันนี้มีอันเก่าอยู่เนาะ เราสามารถลบทิ้งไปได้นะครับ ที่เราการมันโชว์ค่า ก็ไปที่คำว่าอะไร print นะครับ serial monitor นะครับ serial monitor นะครับที่เราให้ print คำว่า hello world ครับ มันก็จะ print คำว่า hello world เรื่อยๆครับเอาเราดู hello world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  นะครับ ก็คือจะเปลี่ยนตามคำที่เราพิมพ์ สมมติผมพิมพ์ว่า robot นะครับ creator robot creator นะครับ มันก็จะพิมพ์ robot creator robot creator ไปเรื่อยๆนะครับ ที่เราอยากให้มันพิมพ์ค่าที่เรารับมาจากตัวต้านทานปรับค่าได้นะครับ ให้เราไปที่ input นะครับ ไปที่ read analog pin นะครับ read analog pin ใส่เข้าไปเลย เอ ศูนย์ แล้วกด อ่า start simulation มันไม่เห็นเนาะ เก็บ เก็บไปนิดนึง พอดีมัน ครับ กดรันใหม่ ปึ๊บ ดูครับ ไม่ให้เราหมุน ค่าจะเปลี่ยนไปครับ เพราะงั้นเราใช้ในการที่ใช้จูนเสียงก็ได้นะครับ ปรับความดังนะครับ ใช้การปรับความสว่างก็คือ หรือใช้เป็น logic ต่างๆ เช่น โหมดที่หนึ่งคือค่าช่วงไหน โหมดที่สองค่าช่วงไหนครับ ก็แล้วแต่เราจะไปดีไซน์โปรแกรมได้เลยนะครับ ก็สำหรับคำสั่ง print นะครับ to serial monitor ก็คือใช้สำหรับการแสดงค่านั่นเอง อันนี้ก็เป็นการต่อแบบ analog นะครับ จะมีหลายๆค่า มาต่อ analog แล้วครับ เราไปต่อกันที่ต่อแบบดิจิตอลบ้างนะครับ ที่ผมติดไว้คราวที่แล้วเนาะ เรื่องสวิตช์แบบนี้นะครับ โอเค อ่ะ ตัวนี้ลบทิ้งไปก่อน ปึ๊บ นะครับ ริมเข้า เนี่ย สายกลางครับ ให้เข้าเป็นที่ ดี ศูนย์ ไป อันนี้เราเข้ากาวนะครับ ให้เป็นสีเขียวเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ ไปที่โค้ดครับ ตัวนี้ครับเราเปลี่ยนจากคำว่า read นะครับ analog pin เป็นคำว่า read digital pin ศูนย์นะครับ อันนี้ก็คือตาม pin ที่เราเลือกเลยนะครับ กดปุ๊บ ผมลืมไปนี่เป็นขวางอีกแล้วสักครู่นะฮะ ขว้างจุ้งเลย อ่า โอเค เอาไว้ข้างบนก็ได้ครับไม่เป็นไร อ่ะ มาดูนะครับ ค่าเป็นหนึ่งแต่พอผมโยกมาฝั่งนี้ครับ เป็นศูนย์ตลอดนะฮะ เห็นไหม เพราะฉะนั้นใช้ในการส่งสัญญาณได้นะครับ อ่า มันนะครับ ก็คือไปทางฝั่งไหนก็จะอ่านเป็นอันนี้ เพราะฉะนั้นที่ผมเคยบอกครับว่าทำไมต้องมีตัวนี้ด้วยเวลาทำเป็นสัญญาณ ถ้าเราไม่ใส่จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ผมลองทำให้ดู อันนี้เป็นหนึ่งเหมือนเดิม อีกอันหนึ่งก็ยังเป็นหนึ่งเหมือนเดิม นะครับ คือค่ามันจะไม่ยอมเปลี่ยน เพราะว่ามันไม่มีไฟลบเข้าไปเลี้ยงนะครับ ไม่จะเป็นหนึ่ง หนึ่ง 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 ไปเรื่อย เพราะงั้น ถ้าใช้เป็นสวิตช์ปิดเปิดธรรมดาเนี่ย ไม่จำเป็นต้องต่อขานี้ แต่ในเวลาที่เราต้องการที่จะ ต่อครับ เราควรจะต่อลบด้วย อ่า โอเค ประมาณนั้นเนาะ ทีนี้ครับ ในเคสของกรณีสวิตช์แบบกดติด เอ่อ กดติดปล่อยดับบ้างนะครับ ช่องเดิมนี่แหละมา เราไฟ ห้าโวลต์เข้าเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เข้าศูนย์ อ้าว ไม่มีช่องให้ใส่กาวทำยังไงดีนะฮะ ประเด็นคำถามมาแล้ว ใส่กาวตรงไหนดีนะครับ ถ้าใส่แนวเดียวกันไฟก็จะไหลตลอดเวลาอยู่ดีนะครับ ต่อให้เรากดมันก็จะทับกันด้วยอยู่ดี เพราะฉะนั้นก็คือว่าจะไม่มีผลอะไรนะครับ วิธีการที่เรามักจะทำกันคือเรียกว่าการทำแบบ input pull up อ่ะเดี๋ยวก่อนปกติเรามาทำแบบปกติก่อน นะครับ ค่าจะเป็นหนึ่งตลอดนะฮะ กดก็จะเป็นหนึ่งตลอดเลย นะครับ เป็นหนึ่งตลอดเลยครับ ไม่ว่าจะใส่ไฟหรือไม่ใส่ก็ตามนะครับ สิ่งที่ทำเรามักจะทำนี้ครับว่า เรา ให้ไฟเป็นลบไปซะ นะครับ จ่ายไฟลบเข้าไปแทน อ้าว จะลบเข้าไปมันไม่กลายเป็นศูนย์ตลอดเวลาเหรอ ไม่เป็นไหมล่ะครับ ยังไม่เป็นใช่ไหม แต่กดแล้วเป็นครับ และค่าก็คืนมาด้วย เห็นไหมฮะ อ่า นะครับ แบบนี้ ในโปรแกรมนะครับ ถ้าเป็นภาษา C นะฮะ เราต้องใช้คำว่า input pull up ด้วย นะครับ เดี๋ยวเราทำให้ดู ก็คือเราต้องสั่งให้ pin ศูนย์มีค่าเป็นหนึ่งไว้ก่อนนะครับ ไปที่คำสั่ง เซตนะครับ set pin เหมือนเดิม ก็ set pin ศูนย์เป็น high ไว้นะครับ แต่อันนี้มันโปรแกรมมัน auto ให้ นะครับ อ่า สามารถเปลี่ยนโหมดได้ครับ เปลี่ยนโหมดเป็น เนี่ยเป็นภาษา C คือดูคู่กันไม่ได้เลยบล็อกคำไหนขึ้นมาคำนั้นนะครับอ่าเอาออกว่าเราเปลี่ยนเลขเห็นไหมเป็นเลขหนึ่งอันนี้เปลี่ยนด้วยเห็นไหมครับเปลี่ยนด้วยเนาะนะครับ ผมยังไม่พูดถึงเรื่องภาษา C แล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะ เอ่อยุ่งยากจนเกินไปหรือจะมีแบบทำเป็นเทคภาษา C ล้วนก็ยังทำได้ เห็นไหมประมาณนี้เนาะ นะครับกลับมาที่บล็อกก่อนแล้วกัน พอกลับมาที่บทบล็อกเหมือนเดิมมันจะหายแล้วนะครับ โอเค เรียกคำสั่งเบื้องต้นเลยครับปริ้นถ้าเราต้องการอยากรู้ออกมาเวลา จะทำงานอะไรต่างๆทีนี้ เราไม่อยากให้แค่มันปริ้นนะฮะเราอยากให้มันแบบ ทำงานได้ทำยังไง นะครับ โอเคนี่เราเก็บก่อนเนาะ เราต้องรู้จักครับในโหมดของ Control จะมีคำสั่งที่ชื่อว่า if ครับ if อย่างคือ if ทำงานกับ if else มาดู if ก่อน if นะครับเป็นเรื่องของการใช้เหตุผล นะครับถ้าจริงค่อยทำงาน เลยเราก็ใช้ควบคู่กับเซนเซอร์ครับ ยังไงบ้างเรามาดูกัน if เนี่ยใช้คู่กับ math นะครับ math ตัวนี้นะครับที่มีเครื่องหมายน้อยกว่าเนี่ยครับใส่เข้าไป เราวัดที่เซนเซอร์นะครับศูนย์ใช่ไหมเราไปเอาเซนเซอร์มา ใส่เท่ากับครับ ที่เท่ากับศูนย์เห็นไหมเราต้องจำได้เมื่อกี้เราลองอ๋อดูอ๋อค่ามันเป็น กองกระปุ่มเป็นศูนย์ใช่ไหมเป็นศูนย์เราให้พิมพ์คำว่าอะไรดี พิมพ์คำว่า cute น่ารักก็ได้น่ารักนะฮะ เรามาดูกันนะครับ ตอนสตาร์ทตอนแรกครับ ยังมีค่าเดิมมาเคลียร์ก่อนนะครับไม่มีอะไรเลยทุกอย่างปกติดีพอเรากดปุ่มไปครับปุ๊บ cute มาแล้ว cute มาเห็นไหม cute มาแล้วนะครับ ก็คือเราสามารถสั่งให้ทำอะไรต่างๆได้ ทีนี้บอกอืม แล้วถ้าเราไม่สั่งย้ายพิมพ์คำอื่นนะ คำว่าอะไรเออ นะครับ เปลี่ยนคำว่าคำว่า yes กับ no แล้วกันอ่านี่เป็น yes นะครับ ถ้าไม่ใช่เราก็ไปเอา if อีกตัวหนึ่งมาครับ if เหมือนเดิมนะครับไปที่ math ครับ อ่า input read ก็คือให้อ่านค่าช่องนี้นะครับ อ่าศูนย์เหมือนเดิมเนาะแต่อันนี้เป็นหนึ่งแทนเท่ากับ เราสามารถ duplicate ได้นะครับเหมือนการ copy เลยมาใส่ปั๊บให้พิมพ์ no เห็นไหมอันนี้มีคำว่า with new line กับ without หมายถึงว่าจะให้ขึ้นบรรทัดใหม่หรือพิมพ์ต่อในบรรทัดเดิมไปเรื่อยอ่ะเรามาลองมาดูกัน เคลียร์หน้าจอก่อน เห็นไหม เดิมทีมันเป็นหนึ่งมันก็ขึ้น no ไปก่อน ยังไม่กดพอกดปุ่มปุ๊บ กดค้างเลยเป็น yes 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 นะฮะ ปล่อยเป็น no ทีนี้ครับ เราสามารถย่อคำสั่งให้มันสั้นลงมาได้อีกนะฮะ โดยการใช้คำว่า if else นะครับ if else สั่งจะ if ยังไง อันนี้เราต้องบอกว่า ศูนย์ เป็นอะไร หนึ่ง เป็นอะไร แต่ if else ครับ เราบอกแค่อย่างเดียว if else เราบอกแค่ว่าอะไรที่ใช่ครับ ถ้า pin pin ศูนย์เป็นศูนย์ให้ทำอันนี้ โอเค นอกเหนือจากนั้น นอกเหนือจากนั้นครับ ให้เราเป็น no ไว้ตลอดเลยนะก็จะใช้คำสั่งเดียวก็จะสั้นลง เห็นไหมครับ no ไว้ก่อน เห็นไหมยังไม่ได้กด กดปุ๊บ เป็น yes เป็น yes เป็น yes นอกจากนี้นะครับ ถ้าเราปรับไปใช้ตัวต้านทานชนิดแบบปรับค่าได้ กลับมาปุ๊บที่อุปกรณ์ก่อนนะครับ แล้วเรามาต่อแบบเดิมเลยนะครับ เราสามารถที่จะให้ตัว ตัวนี้ฮะ ในการเปลี่ยนค่าได้ หรือให้ไฟติด อ่ะ คนละดวง อ่ะ ทีนี้ผมติด แอล อี ดี แล้วกันนะครับ มีไฟ สามดวง ผมเริ่ม advance ขึ้นนิดหนึ่งนะ เริ่มมีอุปกรณ์แทนแล้วนะครับ ศูนย์ นะครับ หนึ่ง แล้วสอง อ่า สีแดง จริงก็เป็นสีอะไรก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่า อ่า อันนี้พูดถึงความเข้าใจร่วมกันนะครับ แล้วก็ด้วยความรวดเร็วผมใส่ต้นทานเข้าไปหนึ่งตัวครับ ตัวเดียวพอนะครับ ก่อนเข้ากาว แล้วก็เข้าทุกตัวนะครับ แบบขนาดเนาะก็คือแบบแยกไปทีละตัวเลย แบบนี้ โอเค นะฮะ ขณะที่เรากดปุ่มตรงนี้จะติดเลยครับ ไม่ติดอะไรนะฮะ ดูครับ ติดเพราะอาจจะเป็นค่าเก่าๆที่ยังค้างอยู่นะครับผม อย่างสามไม่มีศูนย์กับหนึ่งเนี่ยปกติใช้ส่งข้อความอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองสั่งกันนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นอันนี้เราเอาออกไปก่อน เราจะไม่ให้ปริ้นคำแล้วนะครับ เราก็จะไม่ใช้อันนี้ละ เราใช้เป็นอนาล็อกแทนครับ เพราะเราเสียบอนาล็อกใช่ไหมมันมีหลายค่านี่เนาะ เราไม่เอาศูนย์กับหนึ่งใช่ ที่ต้องปรับเป็นค่ามากกว่าหรือน้อยกว่าครับ โอเค ที่น้อยกว่าอะไร อาจใช้น้อยกว่าค่ามันเต็ม หนึ่งพันยี่สิบสาม ใช่ไหม ที่น้อยกว่า สามร้อย สมมติอ่ะ ที่น้อยกว่า สามร้อย นะครับ ให้ไฟติด หนึ่ง ดวง ก็เซตเลยครับ ดวงไหนเอ่ย ดวงที่ ศูนย์ เป็น high ทีนี้อ่ะ อีก สอง ดวงเราใส่ if else ซ้อนเข้าไปครับ ใน else ทำได้ ทำได้ เรา duplicate เพิ่ม ปุ๊บ นะครับ ทีนี้ถ้าไม่ใช่ล่ะ ไม่ใช่ก็มาดูครับ ไม่ใช่แล้วอาจจะมากกว่า หกร้อย ก็ได้ ทีนี้ติด สอง ดวงติดยังไง ก็สามารถทำได้หลายแบบครับ เช่น จริงวิธีที่ work ที่สุดก็คือการสั่งทุกตัวนะ ไม่มีโอกาสที่ค่าจะ error นะครับ ทำให้ดู ศูนย์ติดที่เหลือดับ เราควรทำแบบนี้นะ low low นะครับ เดี๋ยวทิ้งไว้ก่อน แล้วทำทีเดียว เสร็จแล้วครับ เรา duplicate สามตัวเลย อันนี้มันติดสองตัวละ เปิบเปิบแบบนี้ เนาะ อันที่สามครับ นอกเหนือจากนั้นล่ะ มากกว่าหกร้อยแล้ว ติดสามดวงไปเลย นะครับ อ่า ดู high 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 อ่ะ เราลองมาดูกัน แปลว่าอันนี้ติดสามดวง ติดหนึ่ง สองดวง เห็นไหมฮะ ถ้าน้อยกว่า สามร้อย ติดดวงเดียวแน่นอน เพราะศูนย์อันนี้คือศูนย์เนาะ ค่อยๆหมุนไป หมุนไป แม้ติดสองดวง ติดสามดวงครับ แล้วก็สามารถใช้ควบคุมนะครับ คำสั่งที่เริ่มจะซับซ้อนขึ้นได้แหละนะครับ อาจจะทำให้เป็น เป็นโหมดแบบไฟกระพริบที พริบเร็วกระพริบช้าก็ได้นะครับผม อีกนิดนึงแล้วกันนะครับ อีกนิดนึงแล้วกัน อันนี้ไฟละเป็นมอเตอร์บ้าง มอเตอร์ก็ทำแบบเดียวกันครับ แต่มอเตอร์จะพิเศษกว่านิดนึง ตรงที่ว่า จริงๆนะครับ อันนี้ในความจริงจะทำไม่ค่อยได้ เนื่องจากไฟจะไม่ค่อยพอนะ แต่ว่าในโปรแกรม Simulator เนี่ยจะค่อนข้างพอ เออ อันนี้บอกไว้ก่อน ถ้าตัวจริงอ่ะต้องใช้สิ่งที่เรียกว่า drive motor ขึ้นมาช่วยส่งพลังงานนะครับ เป็นตัวกลางคั่นพลังงาน เดี๋ยวเราพูดถึงในคลิปต่อไปเรื่องการสร้างหุ่นยนต์ทีละกัน อันนี้มีสามเคสเหมือนเดิม แต่ว่าเราจะให้มีแค่ไปหน้าถอยหลัง แล้วก็หยุดนะครับ เพราะงั้นเรามีใช้แค่สอง pin pin ที่ไม่เกี่ยวออกไป มีแค่ pin หนึ่ง pin สองนะ จำได้ไหมอ่านี่เอาก่อน เห็นไหม เรามีแค่ pin ศูนย์กับ pin หนึ่งนะครับ เพราะงั้นค่านะครับเราจะให้เป็น high low ก่อน ก็จะหมุนไปทางหนึ่ง จำไม่ได้เหมือนกันทางไหนเนาะ เสร็จแล้วครับ พอเป็นที่อีกอีก step หนึ่งแล้วว่าหกร้อยเนี่ย จาก high low เราเปลี่ยนเป็น low high ครับ จากนั้นอันสุดท้ายให้เราเป็น low low ครับ หรือว่าหยุดหมุนไปเลย อ่า อันนี้ก็เวลาหุ่นยนต์เดินตามเส้นหุ่นยนต์การเคลื่อนที่หุ่นยนต์ครับ ใช้คำสั่งแบบนี้นะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงจะต้องผ่านตัวสิ่งที่เรียกว่า drive motor หรือเป็นตัวส่งพลังงานอีกหนึ่งตัวนะครับ ลองดูปึ๊บนะครับ อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบหกเนาะ ทีนี้เราลองหมุนกลับ เห็นไหมมันหมุนกลับด้านนะครับ พอเป็นค่ามากขึ้นไหมหมุนค่าติดลบเลยนะครับ ค่าก็จะน้อยมากนะครับ จริงๆมันควรจะหยุดนะครับ แต่มันไม่หยุด น่าจะยังมีค่าแต่เป็นค่าอ่อนๆอยู่ดูจากตัวเลขได้นะครับผม แต่เราดูครับที่ค่ากลางๆหกร้อยมันก็จะหมุนส่วนทางกลับกันนะครับ High low กับ low high จริงๆผมลองเปลี่ยนช่องหน่อยดีกว่า สองช่องนี้ปกติเป็นช่องส่งสัญญาณนะครับ ไม่ค่อยอยากใช้เท่าไหร่ เอาไว้ติดพวกบลูทูธอะไรพวกนี้ครับ จะ work กว่า ก็เปลี่ยนเป็นสอง สามเนาะ สอง สาม เพราะว่าจริงๆแล้วมันควรจะสลับเลยครับอืมเห็นไหมด้วยความที่เขาจะไปค่าขาสัญญาณมันจะมีการส่งสัญญาณตลอดเวลา เพราะฉะนั้นก็เลยอาจจะทำให้ได้ค่าไม่เป๊ะมากเนาะแล้วขึ้นมาหน่อยไหมครับ หมุนกลับทิศนี้ แล้วก็หมุนไปทิศนี้ เห็นไหมฮะ ตรง logic ที่เราบอกไว้เลยนะครับ ปึ๊บ อ่า เกินหกร้อยแล้ว อันนี้นะครับ ถ้าอยากให้ไม่ปริ้นค่าอยากรู้ค่าอะไรนะครับ เราสามารถปริ้นค่าได้นะครับ โดยเราใส่แทรกไว้ตามโปรแกรมก็ได้ หรือนะครับ เอาไว้ด้านบนสุดของโปรแกรมก็ได้ คือพูดถึงในเริ่มต้นโปรแกรมต้องทำอะไรอ่ะ บอกค่าก่อน บอกค่าสิ อ่า บอกค่าสิว่าตอนนี้มีค่าเท่าไหร่แล้วนะครับ อ่า ประมาณนี้ก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวลองมาดูกัน อ่า อยู่ที่ สี่ร้อย กว่าครับ ก็คืออะไรมากกว่า สามร้อย ก็จะหมุนไปทางนี้ถูกไหม สังเกตครับว่าไฟช่องนี้จะน้อยมากนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปคือปกติแล้วต้องผ่านสิ่งที่เรียกว่า drive motor นะครับ ถึงจะไฟพอ ทีพอเรากดลงปั๊บก็หมุนกลับไป เนาะ ประมาณนี้ครับ นี่หยุด เห็นไหม ค่าเกินไปละ หยุดนะครับ ก็คือตามคำสั่ง คำสั่งไว้นั่นเองนะครับ โดยเบสิกก็จะสอนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ในคลิปต่อไปเราจะพูดถึงสิ่งที่ลึกซึ้งขึ้น เช่นการคำนวณนะครับ เอาสร้างตัวแปรขึ้นมา หรือการใช้เซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ บนโปรแกรมนี้ว่าสามารถใช้เซ็นเซอร์อื่นๆอะไรได้บ้างเนาะ โดยคำสั่งเบื้องต้นนะครับ ก็คนที่คนรู้จักก็มี สองคำสั่งสำหรับวันนี้คือ หนึ่ง ครับ Print Serial Monitor คือการโชว์ค่าครับ จะโชว์ค่าเซ็นเซอร์ก็ได้ หรือโชว์คำที่เราต้องการก็ได้ หรือ สอง ครับ การสั่ง pin ต่างๆครับ ให้ ติดหรือให้ดับ สั่ง แอล อี ดี ได้ละ สั่งมอเตอร์ได้แล้วนะครับ ก็ถือได้ว่าการทำงานเนี่ยเกือบครบแล้วนะครับในการใช้งาน วันนี้ครับทางคลิปเราก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ถ้ารู้สึกว่าคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับเพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ